สวัสดีครับวันนี้น้องโฟนจะมารีวิวเครื่องปริ้นใช้ Wi-Fi
นี่นะครับนี่เลยนะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมารีวิวนะ เป็นเครื่องปริ้นเลเซอร์เจ็ตนะครับผมรุ่น MFP หนึ่งสามห้า ดับเบิลยู นะนะครับ อันนี้ของคุณแม่นะ คุณแม่สั่งมาแล้วป๊าป๊า เอามารีวิวก่อนนะครับนะครับ ตอนแรกเนี่ยจะซื้อเป็นรุ่น หนึ่งศูนย์เจ็ด นะ หนึ่งศูนย์เจ็ด ดับเบิลยู จะไม่มีตัวซีล็อกนะครับเนี่ยครับจะไม่มีที่ซีล็อกอันนี้สามารถ Copy ได้ด้วยนะนะครับแพงกว่ากันประมาณพันหนึ่งถ้าเป็นตัว หนึ่งศูนย์เจ็ดเนี่ยจะอยู่ประมาณ สามพันสองร้อย นะตัวเนี้ยราคาเครื่องอยู่ประมาณ สี่พันสองร้อย แล้วคุณแม่ไปซื้อยังไงไม่รู้ได้โค้ดลดมาอีกพันหนึ่งเหลือ สามพันสองร้อย นะก็ถือว่าคุ้มมากเลยนะครับผมนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามช่องไว้สักนิดนึงนะครับเดี๋ยวให้น้องโฟนแกะมาเลยนะแล้วเรามาดูกันว่าข้างในจะมีอะไรให้บ้างแล้วก็เดี๋ยวลองมาลองเปิดต่อ Wi-Fi เล่นดูปริ้นดูนะครับว่าออกมาจะเร็วจะชัดขนาดไหนนะครับ นี่นะครับสเปคโดยรวมนะก็จะเป็น อ่าตัวของเครื่องเนี่ยเขาจะมี Wi-Fi ด้วยนะแล้วก็มีตลับหมึกนะครับมาให้หนึ่งตลับนะนะครับผมเป็นตลับมาตรฐานเบอร์ หนึ่งศูนย์เจ็ด เอ นะครับหนึ่งตลับเนี้ยจะปริ้นได้ประมาณ หนึ่งพัน แผ่นนะนะครับเป็นปรินเตอร์ขาวดำนะตัวนี้นะไม่ไม่ได้ปรินเตอร์สีนะครับผมนะครับเนี่ยครับก็จะเป็น multifunction printer แบบนี้เนาะเนี่ยครับตรงนี้ด้วย
อุ้ย
อันนี้ภายในกล่องเปิดมาก็จะเจอคู่มือก่อนนะวิธีการที่เราจะเอาเครื่องออกนะครับเขาจะบอกอยู่ในนี้นะก็คือเอาคู่มือออกมาก่อนนะครับ อันนี้เป็น ซี ดี นะครับ
อุ้ย
ซี ดี เอาไว้เป็น driver นะ driver เอาไว้ลงคอมยังไม่ได้ใช้นะเดี๋ยวนี้คอมรุ่นใหม่ๆก็ไม่ต้องใช้แล้วนะครับก็คือสามารถที่จะเสียบแล้วก็ใช้งานได้เลยนะ
อิสมาย
อ่าเนี่ยครับ
ว้าว
ปึ๊บนะครับแล้วก็จะมีอะไร
แล้วก็จะเจอสาย
อ่ามีสายต่อคอมให้หนึ่งเส้นนะครับแล้วก็เป็นสายปลั๊กไฟนะอันนี้เป็นแบบรุ่นใหม่แล้วที่ตามมาตรฐานบ้านเราเพิ่งกำหนดออกมานะให้เป็นใช้ปลั๊กแบบนี้นะ แต่ก็ยังมีปลั๊กแบบแบนอยู่นะเนี่ยครับแถมให้เป็นแบบแบนด้วยนะสองแบบเลยนะครับผม นะครับแล้วก็มีปลั๊กอันนี้ปลั๊กมีสามอันเลยนะเป็นแบบอย่างเงี้ยสามเหลี่ยมเงี้ยให้กันหนึ่งนะครับเท่ากับว่าปลั๊กเสียบมีให้สามแบบแล้วก็แถมสายต่อคอมหนึ่งเส้นนะครับ ครับขั้นแรกนะเปิดมาเนี่ยยังใช้งานไม่ได้นะครับต้องเปิดตรงนี้ขึ้นมานะ เนี่ยครับพอเปิดตรงนี้มันจะแน่นนิดนึงนะครับขืนขึ้นมานิดนึงนะครับเนี่ยครับเราเปิดฝาตรงนี้นะครับตรงนี้บริเวณตรงนี้นะครับ เปิดขึ้นมานะ ปึ๊บแบบนี้นะครับแล้วเราจะเห็นฟองน้ำครับเอาออกก่อนนะครับนี่ แล้วก็ฟองน้ำตรงนี้เอาออกนะครับแล้วก็แถบตรงนี้ นะครับให้เราดึงออกนะครับ ให้เราดึงออกมานะ เนี่ยครับดึงออกมาก่อนนะครับ มันยังใช้งานไม่ได้นะเราต้องดึงออกมาก่อนนะครับ เนี่ยครับดึงออกมานะครับต้องดึงอันนี้ออกมาก่อนนะครับก่อนใช้งานครั้งแรกนะอันนี้ก็เป็นตลับหมึกของเขานะครับรหัสเป็น หนึ่ง ศูนย์เจ็ด เอ นะครับผมหรือว่า ดับเบิลยู หนึ่งหนึ่งศูนย์เจ็ด เอ นะครับผมนะครับลักษณะหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ
สีเขียวอ่ะ
ใช่นะครับดัมก็จะอยู่ในนี้เลยนะตัวดัมอะไรก็อยู่ในนี้เลย นะครับ นี่ครับใส่เข้าไปแบบเดิมนะแล้วก็ปิดอุ้ย
กันงามไหม
ไม่การหลอกลูกนะครับปิดอย่างนี้นะครับแล้วก็พับฝาลงมานะครับแค่นี้นะครับแล้วก็รอมัน warming นะครับ ครับตอนนี้เครื่องนะครับก็จะพร้อมแล้วนะครับผมก็จะกด Wi-Fi ตรงนี้ทีหนึ่งนะ เพื่อให้มันตื่นขึ้นมาก่อนแล้วก็เดี๋ยวกดปุ่ม Wi-Fi ตรงนี้นะครับ นะครับแล้วก็ไปเลือกที่แอปเรานะเนี่ยแอปพอเรา search Wi-Fi มันจะขึ้นว่า HP Setup Laser หนึ่งสามห้านะครับแล้วก็กดจับคู่ไปเลยครับ นะครับครั้งแรกก็ไม่ต้องใส่ password นะเป็น Direct Wi-Fi นะครับจะต่อเข้าแบบนี้เลยนะครับแล้วก็เข้าไปที่แอปนะครับ อ่ะเข้ามาที่แอปตัวนี้นะครับนี่ Smart Wi-Fi ตัวนี้นะ นะครับแล้วก็เขาจะมี พอเราเชื่อมต่อเสร็จมันจะขึ้นตรงนี้ครับนี่ขึ้นมาเลยหรือว่าถ้าใครไม่ขึ้นนะให้มากด setting ตรงนี้นะครับแล้วก็ add printer นะเนี่ยครับแล้วก็กด add printer อีกทีนะแต่เนี้มันขึ้นแล้วนะถ้าคนไหนที่ยังไม่ขึ้นก็ให้มากดตรงนี้อีกทีนะครับแค่นี้เองนะครับ แล้วก็กด add เข้าไปนะมันก็จะขึ้นหน้าแบบนี้ขึ้นมานะครับผมอ่ะตอนนี้ก็ขึ้นมาพร้อมที่จะใช้งานแล้วนะครับผมนะครับก็เดี๋ยวเราลอง ให้ปริ้นดูก็ได้ครับสั่งปริ้นเป็นรูปอะไรก็ได้นะสมมติว่าผมจะปริ้น อันนี้นะครับอันนี้เนาะนะครับ กดที่ image นะครับแค่นี้นะครับแล้วก็กดปริ้นเลยครับ ปึ๊บนะครับกดปริ้นนะครับ โอเคนะครับกดปริ้นอีกทีนึงนะครับ นี้ก็กำลังปริ้นแล้วนะนะครับตอนนี้ผมกดไปแล้ว เดี๋ยวเครื่องปริ้นก็จะทำการปริ้นให้นะครับ นี่ครับ อ่ามีเสียงแล้วนะนี่ครับ อันนี้ปริ้นจากโทรศัพท์เลยนะครับ ปริ้นออกมาได้ตรงนี้มีที่ที่รับกระดาษด้วยนะนี่ครับ นี่ครับก็คือรูปที่ผมเนี่ยครับก็คือรูปที่ผมสั่งปริ้นไปนะเนี่ยครับ นี่เสร็จแล้วนะครับ ใช้ง่ายมากเลยนะครับผมนะครับนี่ ใช้งานสะดวกนะครับ ครับแล้วถ้าเราไม่ผ่านโปรแกรมก็ได้นะสมมติว่าเราต้องการจะปริ้น รูปใช่ไหมฮะเรากดเข้ามาที่รูปก็ได้นะครับ อ่ะสมมติผมจะปริ้นรูปนี้นะแล้วผมก็กดตัวนี้ กดออกมาแล้วก็กด กดปริ้นเลยครับนี่ครับกดปริ้นนะครับ มันก็จะขึ้นปรินเตอร์ให้เราเลือกนะครับก็จะขึ้นไว้เลยหนึ่งสามห้านะถ้าเราต่อ Wi-Fi อยู่นะครับก็เลือกไปเลยนะครับ แล้วกดปริ้นนะครับแต่ว่ากระดาษตอนนี้ยังไม่ใส่กระดาษนะเดี๋ยวใส่กระดาษเข้าไปอีกแผ่น ตอนนี้กระดาษมัน ไม่ได้ใส่ไว้เนาะ นะครับนี่นะครับแค่นี้นะครับ แล้วก็รอแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวเขาจะเริ่มปริ้นให้นะครับ นี่ครับตัวเครื่องก็จะบอกแล้วว่า printing เนาะนี่ครับ นี่ปริ้นแล้วนะครับ เนี่ยครับก็จะเป็นรูปปริ้นเมื่อกี้นะที่ออกมาเมื่อกี้นะโอเคถ้าเป็นสแกนใช่ไหมครับสแกนก็ยิ่งง่ายเลย นะครับสมมุติว่าผมจะสแกน เอ่ออันนี้ใส่แผ่นซีดีไว้นะสมมตินะครับเนี่ย อ่าเราเลือกเสร็จแล้วเรากดตรงนี้นะเนี่ยครับกดตรงนี้ก็คือปุ่มปริ้นปุ่มปุ่มสแกนแล้วก็ Copy นะครับเนี่ยครับ ก็ก็จะ Copy ออกมาเนี่ยครับอันนี้ก็คือเป็นรูปที่ผมใส่เข้าไปเมื่อกี้นะ นะครับง่ายมากเลยนะครับก็คือใส่กระดาษให้เรียบร้อยแล้วก็ใส่ต้นฉบับเข้าไปแล้วก็เลือกจำนวนนะครับของแผ่นนะว่าเราจะเอา Copy กี่แผ่นนะครับพอเลือกเสร็จนะครับเราก็มากดปุ่มตรงนี้ปุ๊บ start มันก็จะออกมาเลยนะครับอันนี้คือใช้แบบเป็นซีล็อกนะครับผมก็ใช้ง่ายมากเลยนะครับ อ่ะครับเดี๋ยวผมจะลองสแกนผ่านแอปดูนะครับผมใส่ต้นฉบับไปแล้วนะนะครับในแอปก็จะสามารถทำได้หลายอย่างนะครับเดี๋ยวผมจะกดตรงนี้นะนี่ แล้วก็กดอ่าสแกนนะครับ สแกนนะครับแล้วก็กดปุ่มนี้ปุ๊บพอกดปุ่มนี้ปุ๊บเดี๋ยวเครื่องอ่ะ เขาจะสแกนแล้วก็เอาเข้ามาในโทรศัพท์เรานะครับเดี๋ยวลองดูนะครับว่าจะขึ้นไหมนะ นี่เครื่องกำลังเขียนว่า scanning นะครับ นี่มาแล้วนะครับ อันนี้ก็คือเป็นรูปที่สแกนได้นะครับรอแป๊บนึงนะ นี่ครับอันนี้ก็คือรูปที่สแกนได้นะครับโอ้โหชัดมากเลย เนี่ยครับสแกนได้ต้นฉบับก็คือเป็นอันนี้ นะครับก็สามารถสแกนจากในเครื่องเข้าไปในโทรศัพท์ได้นะครับเนี่ย นะครับแล้วเราก็กด next นะครับ เครื่องก็จะ process รูปออกมาให้นะครับ ที่เราสแกนไปเมื่อสักครู่นี้นะนี่อันนี้ก็คือต้นที่ผมสแกนไปเมื่อกี้นะ เออดีเหมือนกันนะสแกนเข้าไปในโทรศัพท์ได้เลยนะนี่แค่นี้นะครับผมนะครับก็โอเคครับในแอปประมาณนี้เลยนะก็ใช้งานง่ายนะส่วนตัวก็ไวกว่าเครื่องรุ่นเก่าเยอะเลยนะแล้วก็ตัวที่หน้าเครื่องก็ Copy ได้นะครับแล้วก็มีสามารถปริ้นอ่ะเดี๋ยวผมปริ้นตัวรายละเอียดให้ดูดีกว่านะครับ เวลาที่สมมติว่าตัวเครื่องมันยังไม่มีหน้าจอนะครับเผื่อเราไม่มีโทรศัพท์อย่างเงี้ยเราเอากระดาษใส่ไปอย่างนี้นะเราก็สามารถปริ้นออกมาดูได้ว่าตัวเครื่องเราเป็นรายละเอียดยังไงบ้างนะครับกดก็เลือกเมนูนี้นะเลือกเมนูข้างบนนะครับแล้วก็เลื่อนมาที่ System Setup นะครับ Report นะกด Report แล้วกด Print นะครับ เนี่ยครับกด Print แล้วเดี๋ยวเรารอกระดาษออกมานะครับ เขาก็จะบอกหมดเลยว่าตัวเครื่องเนี่ยมีรหัสอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยครับ เนี่ยครับก็จะเป็นกระดาษออกมาแบบนี้เลยนะครับเนี่ย อ่าครับเดี๋ยวผมจะลองปริ้นในส่วนของรายละเอียดของตัว Network หรือในเครื่องดูนะครับผมนะครับก็กดมาที่ตรงนี้นะ แล้วก็เลือกอันที่สี่นะครับ Network เนาะแล้วก็เลื่อนไปที่ Network Config นะครับเนี่ยอันนี้เนาะแล้วกดเข้าไปทีหนึ่งนะครับแล้วกด Print นะกด yes นะครับแล้วรอแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวมันจะปริ้นรายละเอียดออกมาจากจากตัวเครื่องออกมาหมดเลยนะว่ามีรายละเอียดอะไรบ้างนะครับผมนะครับหน้านี้สำคัญนะเผื่อว่า ลืม Wi-Fi หรือว่ารหัสอะไรก็สามารถเข้ามาดูในนี้ได้นะครับ เนี่ยครับส่วนเมื่อเมื่อสักครู่นี้ที่ปริ้นไปก่อนอันนี้จะเป็นเหมือนกับเอ่อเป็น setting ในเครื่องนะครับเนี่ยอันนี้ก็จะบอกหมดเลยนะครับก็ประมาณนี้นะสำหรับรายละเอียดนะก็ใช้งานไม่ยากครับส่วนใหญ่ถ้าใช้ผ่านเอ่อซื้อมาแล้วใช้ผ่านแอปหรือว่าใช้ผ่านสมาร์ทโฟนเนี่ยก็สะดวกเลยแค่ต่อ Direct Wi-Fi แล้วก็เข้าไปในแอปนะครับแล้วก็ปริ้นได้เลยนะครับหรือว่าแค่ต่อ Direct Wi-Fi แล้วก็เข้าไปในตามรูปตามอะไรแล้วก็กด option ในเครื่องเราครับเสร็จแล้วก็กดปริ้นออกมาแล้วก็เลือกเครื่องปริ้น เอ่อ MFP หนึ่งสามห้า แค่นั้นเองครับ แล้วกดปริ้นมันก็จะออกมาเลยนะครับ ก็ถือว่าใช้งานสะดวกนะครับ ตัวก็ค่อนข้างจะใหญ่นิดนึงนะ แล้วก็สแกนได้ค่อนข้างที่จะชัดเลยนะ เนี่ยครับ เดี๋ยวเอาให้ดูเมื่อกี้ที่สแกนออกมา สแกนชัดเลยนะ โอเคนะครับ ถ้าสแกนสามารถเข้าไปในโทรศัพท์ได้ด้วยนะ ก็จะกลายเป็น เอ่อ รูปสีเลยนะ ครับ นี่ก็เป็นรูปที่เขาสแกนออกมานะครับ ก็จะเป็นรูปสีนะ แต่อันนี้ที่ปริ้นมาเป็นขาวดำเพราะว่าเครื่อง เครื่อง เครื่องนี้รุ่นนี้เป็นปรินเตอร์แบบ หรือว่าเป็นเลเซอร์แบบขาวดำนะครับผม มันก็เลยออกมาเป็นขาวดำแบบนี้นะ ก็โดยรวมการใช้งานก็ถือว่าง่ายนะครับ ใช้ไม่ยากนะ ก็ลองดูนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็น เอ่อ ประโยชน์กับพี่ๆที่กำลังหาซื้อปรินเตอร์ยี่ห้อนี้อยู่นะ หรือว่ารุ่นนี้อยู่นะ เข้ามาดูแล้วอาจจะจะได้เห็นรายละเอียดต่างๆ แล้วก็วิธีการใช้งานคร่าวๆโดยรวมนะครับ โดยใช้ผ่านแอปก็สะดวกดีนะครับผมนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องไว้สักนิดนึงนะครับผม แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้านะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ